ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ วันที่ สิบเอ็ด เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับพระเจ้า ความตายของพระเยซูทำให้เราคืนดีกับพระเจ้าได้ฉันใด พระเยซูจะช่วยเราให้พ้นจากการลงโทษของพระเจ้าได้ฉันนั้น เราเคยเป็นศัตรูต่อพระเจ้า แต่พระเจ้าทรงทำให้เราเป็นมิตรกับพระองค์ทางความตายของพระบุตรของพระองค์ บัดนี้เราได้เป็นมิตรกับพระเจ้าแล้ว โรมบทที่ห้าข้อสิบ พระเจ้าต้องการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพระเจ้ามีหลายด้านที่แตกต่างกัน พระเจ้าทรงเป็นผู้เนรมิตสร้างของคุณ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นองค์เจ้านาย ผู้พิพากษา พระผู้ไถ่ พระบิดา พระผู้ช่วยให้รอด และอีกมากมาย สดุดีบทที่ เก้าสิบห้า ข้อ หก บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ข้อ สาม ยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อ สิบสาม ยูดาห์บทที่ หนึ่ง ข้อ สี่ ยอห์นบทที่ สาม ข้อ หนึ่ง อิสยาห์บทที่ สามสิบสาม ข้อ ยี่สิบสอง บทที่ สี่สิบเจ็ด ข้อ สี่ สดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อ ยี่สิบหก แต่ความจริงที่น่าตกใจที่สุดคือ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงปรารถนาอย่างยิ่งที่จะเป็นเพื่อนของคุณ ในสวนเอเดน เราเห็นความสัมพันธ์ในอุดมคติระหว่างพระเจ้ากับเรา อาดัมและเอวา มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับพระเจ้า ไม่มีพิธีการ ระเบียบแบบแผน หรือศาสนา เป็นเพียงความรัก ความสัมพันธ์เรียบง่าย ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น เมื่อไม่มีอุปสรรคอันได้แก่ความรู้สึกผิด หรือความกลัว อาดัมและเอวาก็ชื่นชมยินดีในพระเจ้า และพระองค์ทรงชื่นพระทัยในพวกเขา เมื่อเราถูกสร้างมาเพื่อให้อยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าตลอดเวลา แต่หลังจากการทำบาป ความสัมพันธ์ในอุดมคตินั้นก็ได้สูญเสียไป มีเพียงไม่กี่คนในสมัยพระคัมภีร์เดิมเท่านั้นที่มีสิทธิพิเศษได้เป็นสหายกับพระเจ้า โมเสสและอับราฮัมได้ชื่อว่าสหายของพระเจ้า ดาวิดได้ชื่อว่าคนที่เราพระเจ้าชอบใจ และโยบ เอโนก และโนอาห์ก็มีมิตรภาพที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้า อพยพบทที่ สามสิบสาม ข้อ สิบเอ็ด บทที่ สิบเจ็ด ข้อ สอง สอง พงศาวดารบทที่ ยี่สิบ ข้อ เจ็ด อิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ แปด ยากอบบทที่ สอง ข้อ ยี่สิบสาม กิจการบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสอง ปฐมกาลบทที่ หก ข้อ แปด บทที่ ห้า ข้อ ยี่สิ สิบสอง โยบบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สี่ แต่สิ่งพบบ่อยกว่าในพระคัมภีร์เดิม คือความยำเกรง หาใช่มิตรภาพกับพระเจ้าไม่ แล้วพระเยซูก็ทรงเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เมื่อพระองค์ทรงชดเชยความบาปของเราบนไม้กางเขน ม่านในพระวิหารซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการแบ่งแยกเราจากพระเจ้า ได้ฉีกขาดตลอดบนลงล่าง แสดงว่าเส้นทางเข้าเฝ้าพระเจ้าโดยตรงได้เปิดออกอีกครั้ง ไม่เหมือนกับปุโรหิตในพระคัมภีร์เดิมที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อเตรียมตัวเข้าเฝ้าพระเจ้า บัดนี้เราสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ทุกเวลา พระคัมภีร์กล่าวว่า บัดนี้เราก็ได้เป็นมิตรกับพระเจ้าแล้ว เราจึงแน่ใจได้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงช่วยเราทางชีวิตของพระองค์ แต่ยังไม่ใช่แค่นั้น เรายังชื่นชมยินดีที่พระเยซูเจ้าทรงทำให้เราเป็นมิตรกับพระเจ้าแล้ว โรมบทที่ห้าข้อสิบเอ็ด มิตรภาพกับพระเจ้าเกิดขึ้นได้ เพราะพระคุณของพระเจ้าและการเสียสละของพระเยซูเท่านั้น พระเจ้าทรงกระทำทั้งหมดนี้ ทรงเปลี่ยนเราผู้เป็นศัตรูกับพระเจ้าให้กลับเป็นมิตรของพระองค์ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบแปด เพลงชีวิตคริสเตียนบทหนึ่งกล่าวว่า มีสหายเลิศคือพระเยซู แต่ที่จริงพระเจ้าทรงเชื้อเชิญเราให้มีมิตรภาพและสามัคคีธรรมกับทั้งสามพระภาคในตรีเอกานุภาพ คือพระบิดา หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อสาม พระบุตร หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อเก้า และพระวิญญาณบริสุทธิ์ สองโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบสี่ พระเยซูตรัสว่าเราจะไม่เรียกท่านทั้งหลายว่าบ่าวอีก เพราะบ่าวไม่ทราบว่านายทำอะไร แต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหาย เพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาของเรา เราได้สำแดงแก่ท่านแล้ว ยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบห้า คำว่ามิตรสหายในข้อนี้ใช้กล่าวถึงเพื่อนเจ้าบ่าวในงานแต่งงาน ยอห์นบทที่สามข้อยี่สิบเก้า และพระสหายวงในที่ใกล้ชิดและเป็นที่วางใจของพระราชาในราชสำนัก บ่าวต้องอยู่ห่างๆจากพระราชา แต่พระสหายวงในซึ่งเป็นที่วางใจสามารถพบปะใกล้ชิดเข้าเฝ้าโดยตรงและรับรู้ข้อมูลลับ การที่พระเจ้าต้องการผมเป็นเพื่อนสนิทนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก แต่พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มีความปรารถนาแรงกล้าที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคุณ อพยพบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สิบสี่ พระเจ้าทรงปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้เรารู้จักพระองค์อย่างสนิทสนม ที่จริง พระองค์ทรงกำหนดจักรวาลและกำกับประวัติศาสตร์ รวมทั้งรายละเอียดในชีวิตของเรา เพื่อเราจะสามารถเป็นเพื่อนของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ทุกชาติ และทรงสร้างโลกให้เหมาะแก่การพำนักอาศัย โดยมีเวลาและพื้นที่มากมายสำหรับอยู่อาศัย เพื่อเราจะสามารถแสวงหาพระเจ้า และไม่เพียงแต่คลำหาในความมืด แต่จะพบพระองค์ได้จริงๆ กิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด การได้รู้จักและรักพระเจ้า คือสิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา และพระองค์ก็พอพระทัยมากที่สุด เมื่อเรารู้จักและรักพระองค์ พระเจ้าตรัสว่า แต่ให้ผู้อวด อวดในสิ่งนี้ คือในการที่เขาเข้าใจและรู้จักเรา เพราะว่าเราพอใจในสิ่งเหล่านี้ เยเรมีย์บทที่ เก้า ข้อ ยี่สิบสี่ มันยากที่จะจินตนาการว่ามิตรภาพที่แน่นแฟ้นจะเกิดขึ้นได้ระหว่างพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สมบูรณ์เพียบพร้อมกับมนุษย์ที่จำกัดและบาปหนา มันง่ายกว่าที่จะเข้าใจความสัมพันธ์แบบเจ้านายกับคนรับใช้ หรือความสัมพันธ์แบบพระผู้สร้างกับผู้ที่ถูกสร้าง หรือแม้แต่แบบบิดากับบุตร แต่มันหมายความว่าอย่างไร เมื่อพระเจ้าทรงต้องการผมเป็นเพื่อน เมื่อดูชีวิตบรรดาสหายกับพระเจ้า เราจะดูเคล็ดลับสองประการในบทนี้ และอีกสี่ประการในบทถัดไป เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของพระเจ้า โดยการสนทนากันเสมอ คุณไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ โดยไปแค่คริสตจักรสัปดาห์ละครั้ง หรือแม้แต่เฝ้าเดี่ยวทุกวัน มิตรภาพกับพระเจ้านั้นเสริมสร้างขึ้นโดยการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของคุณกับพระเจ้า แน่นอนการสร้างอุปนิสัยเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าเป็นประจำทุกวันนั้นเป็นสิ่งสำคัญ แต่พระองค์ต้องการมากกว่าการนัดพบตามตารางเวลาของคุณ พระองค์ต้องการเข้าร่วมในทุกกิจกรรม ทุกการสนทนา ทุกปัญหา และแม้แต่ทุกความคิด คุณสามารถสนทนากับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน โดยทูลพระองค์ถึงอะไรก็ได้ที่คุณทำหรือคิดในเวลานั้น จงอธิษฐานตลอดเวลา หนึ่ง เทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด หมายถึงการสนทนากับพระเจ้าขณะซื้อของ ขับรถ ทำงาน หรือภารกิจประจำวันอื่นๆ ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยประการหนึ่งคือ การใช้เวลากับพระเจ้า หมายถึงการอยู่กับพระองค์ตามลำพัง แน่นอนตามที่พระเยซูทรงเป็นแบบอย่าง คุณต้องการเวลาตามลำพังกับพระเจ้า แต่นั่นเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของเวลาที่คุณตื่นอยู่ ทุกสิ่งที่คุณทำสามารถเป็นการใช้เวลากับพระเจ้า ถ้าพระองค์ได้รับเชิญเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น และคุณยังคงรับรู้ถึงการสถิตอยู่ของพระองค์ หนังสืออมตะที่พูดถึงการฝึกฝนที่จะสนทนากับพระเจ้าตลอดเวลาคือ หนังสือชื่อต่อพระพักตร์ The Practicing of the Presence of God ซึ่ง Brother Lawrence เขียนขึ้นในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ท่านเป็นพ่อครัวที่ต่ำต้อยคนหนึ่งในอารามในฝรั่งเศส Brother Lawrence สามารถเปลี่ยนสถานที่ธรรมดาธรรมดาและงานที่น่าเบื่ออย่างการเตรียมอาหารและล้างจานให้เป็นการสรรเสริญและการสื่อสารกับพระเจ้า ท่านกล่าวว่ากุญแจสู่มิตรภาพกับพระเจ้านั้นไม่ใช่การเปลี่ยนสิ่งที่คุณทำอยู่ แต่เป็นการเปลี่ยนท่าทีของคุณต่อสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่ตามปกติคุณทำเพื่อตัวเอง คุณจะเริ่มทำเพื่อพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการกิน การอาบน้ำ การทำงาน การพักผ่อน หรือการเอาขยะไปทิ้ง ทุกวันนี้เรามักจะรู้สึกว่าเราต้องหนีจากกิจวัตรประจำวัน จึงจะได้นมัสการพระเจ้า แต่นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกฝนที่จะอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าตลอดเวลา บราเธอร์ลอเรนซ์พบว่าการนมัสการพระเจ้าขณะทำงานธรรมดาธรรมดานั้นเป็นเรื่องง่าย ท่านไม่จำเป็นต้องหนีไปเข้าค่ายฝ่ายวิญญาณพิเศษแต่อย่างใด นี่คืออุดมคติของพระเจ้าในสวนเอเดน การนมัสการไม่ใช่การไปร่วมงาน แต่เป็นท่าทีที่ต่อเนื่อง อาดัมและเอวาสื่อสารกับพระเจ้าตลอดเวลา เนื่องจากพระเจ้าทรงอยู่กับคุณตลอดเวลา จึงไม่มีสถานที่ใดที่ใกล้ชิดพระเจ้ามากกว่าที่ที่คุณอยู่ในเวลานี้ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าองค์เดียวอยู่เหนือทุกสิ่ง อยู่ทั่วทุกสิ่ง และอยู่ในทุกสิ่ง เอเฟซัสบทที่สี่ข้อหก แนวคิดที่เป็นประโยชน์อีกประการหนึ่งของบราเธอร์ลอเรนซ์คือการอธิษฐานสั้นๆอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา แทนที่พยายามอธิษฐานซับซ้อนเป็นเวลายาวนาน เพื่อจะบังคับจิตใจให้จดจ่อและต่อสู้กับความคิดล่องลอย ท่านกล่าวว่า ผมไม่แนะนำให้คุณอธิษฐานด้วยคำมากมาย เพราะการพูดยาวเป็นโอกาสที่ความคิดจะล่องลอยไป ในยุคสมาธิบกพร่องอย่างในปัจจุบัน ดูเหมือนคำแนะนำง่ายๆ จาก สี่ร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วจะใช้ได้ดีจริงๆ พระคัมภีร์บอกให้เราอธิษฐานตลอดเวลา หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ด จะทำอย่างนี้ได้อย่างไร วิธีหนึ่งคือ อธิษฐานเหมือนลมหายใจตลอดทั้งวัน อย่างคริสเตียนจำนวนมากทำมาตลอดหลายศตวรรษ คุณเลือกประโยคสั้นๆ หรือวลีง่ายๆ ซึ่งสามารถพูดทบทวนกับพระเยซูได้ภายในการสูดหายใจครั้งเดียว เช่น พระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์รับพระคุณของพระองค์ ข้าพระองค์พึ่งในพระองค์ ข้าพระองค์ต้องการรู้จักพระองค์ ข้าพระองค์เป็นของพระองค์ ช่วยข้าพระองค์ให้วางใจในพระองค์ คุณยังสามารถใช้วลีสั้นๆจากพระคัมภีร์ สำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ พระองค์จะไม่ละทิ้งข้าพระองค์เลย พระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ อธิษฐานแบบนี้ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้มันฝังรากลงไปในใจของคุณ แต่ขอให้แน่ใจว่าแรงจูงใจของคุณคือเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ใช่ควบคุมพระองค์ การอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้าเป็นทักษะ เป็นอุปนิสัยที่คุณสามารถพัฒนาได้ เช่นเดียวกับนักดนตรี ฝึกซ้อมทุกวันเพื่อจะเล่นดนตรีเพราะๆได้อย่างคล่องแคล่ว คุณก็ต้องบังคับตัวเองให้คิดถึงพระเจ้าในช่วงเวลาต่างๆของแต่ละวัน คุณต้องฝึกความคิดของคุณให้ระลึกถึงพระเจ้า ตอนแรกคุณจะต้องสร้างสิ่งเตือนใจเพื่อดึงความคิดของคุณกลับมาที่การรับรู้ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับคุณในเวลานั้น เริ่มต้นโดยการวางสิ่งเตือนใจใกล้ๆตัวคุณ คุณอาจจะติดข้อความว่าพระเจ้าทรงอยู่กับฉัน และเพื่อฉันในเวลานี้ บาทหลวงคณะเบเนดิกต์ใช้เสียงระฆังทุกชั่วโมงเพื่อเตือนพวกเขาให้หยุดและอธิษฐาน คำอธิษฐานแห่งชั่วโมงนั้น ถ้าคุณมีนาฬิกาหรือมือถือที่มีนาฬิกาปลุก คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน บางครั้งคุณจะรู้สึกถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้า แต่บางครั้งก็ไม่รู้สึก ถ้าคุณแสวงหาประสบการณ์การสถิตอยู่ของพระองค์ผ่านสิ่งเหล่านี้ คุณก็พลาดประเด็นสำคัญไปแล้ว เราไม่ได้สรรเสริญพระเจ้าเพื่อให้รู้สึกดี แต่เพื่อจะทำดี เป้าหมายของคุณไม่ใช่ความรู้สึก แต่เป็นการรับรู้อยู่ตลอดเวลา ถึงความจริงที่ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่ตลอดเวลา นั่นคือวิถีชีวิตแห่งการนมัสการ โดยการใคร่ครวญภาวนาอย่างต่อเนื่อง วิธีที่สองในการพัฒนามิตรภาพกับพระเจ้า คือโดยการคิดทบทวนพระวจนะของพระองค์ตลอดทั้งวัน นี้เรียกว่าการภาวนาใคร่ครวญ พระคัมภีร์วิงวอนเราซ้ำแล้วซ้ำอีก ให้ภาวนาใคร่ครวญว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ใด พระองค์ได้ทรงทำอะไร และพระองค์ได้ตรัสอะไร สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่ บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ข้อ ห้า บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ข้อ ห้า โยชูวาบทที่ หนึ่ง ข้อ แปด สดุดีบทที่ หนึ่ง ข้อ สอง เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเป็นสหายของพระเจ้าโดยไม่รู้จักสิ่งที่พระองค์ตรัส คุณไม่สามารถรักพระเจ้านอกเสียจากคุณจะรู้จักพระองค์ ถ้าคุณไม่สามารถรู้จักพระองค์โดยที่ไม่รู้คำตรัสของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้าทรงสำแดงพระองค์แก่ซามูเอล โดยพระดำรัสของพระเจ้า หนึ่ง ซามูเอลบทที่สาม ข้อ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันพระเจ้าก็ยังทรงใช้วิธีนี้อยู่ แม้จะไม่สามารถศึกษาพระคัมภีร์ตลอดทั้งวัน แต่คุณก็สามารถคิดถึงพระวจนะได้ตลอดเวลา โดยการระลึกถึงข้อที่คุณได้อ่าน หรือท่องจำ และครุ่นคิดสิ่งเหล่านี้ในสมอง การภาวนาใคร่ครวญมักจะถูกเข้าใจผิด คิดว่าเป็นพิธีกรรมที่ยากและลึกลับของนักบวชหรือนักพรตที่ปลีกวิเวกแสวงหาพระเจ้า แต่การภาวนาใคร่ครวญนั้นจริงๆแล้วก็คือการคิดที่จดจ่อ ซึ่งเป็นทักษะที่ทุกคนสามารถฝึกฝนและปฏิบัติที่ไหนก็ได้ เมื่อคุณคิดถึงปัญหาซ้ำๆซากๆในสมองนั่นเรียกว่าวิตกกังวล เมื่อคุณคิดถึงพระวจนะของพระเจ้าซ้ำๆในสมองนั่นเรียกว่าการภาวนาใคร่ครวญ ถ้าคุณวิตกกังวลเป็น คุณก็รู้จักวิธีภาวนาใคร่ครวญ เพียงแต่ต้องเปลี่ยนความสนใจของคุณจากปัญหามาเป็นข้อพระคัมภีร์ ยิ่งภาวนาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้ามากเท่าใด คุณก็ยิ่งกังวลน้อยลงเท่านั้น เหตุผลที่พระเจ้าทรงถือว่าโยบและดาวิดเป็นเพื่อนสนิทของพระองค์คือ เพราะพวกเขาให้คุณค่าพระวจนะของพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด และพวกเขาคิดถึงพระวจนะตลอดทั้งวัน โยบยอมรับว่า ข้าตีราคาพระวจนะแห่งพระโอษฐ์ของพระองค์สูงกว่าอาหารประจำวันของข้า โยบบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบสอง ดาวิดกล่าวว่า ข้าพระองค์รักพระธรรมของพระองค์จริงๆ เป็นคำภาวนาของข้าพระองค์วันยังค่ำ สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อ เก้าสิบเจ็ด ข้าพระองค์จะตรึงตรองถึงพระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์ และรำพึงถึงพระราชกิจอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ สดุดีบทที่ เจ็ดสิบเจ็ด ข้อ สิบสอง เพื่อนฝูงมักจะเล่าความลับสู่กันฟัง พระเจ้าก็ทรงบอกความลับของพระองค์แก่คุณ ถ้าคุณฝึกฝนนิสัย คิดทบทวนพระวจนะของพระองค์ตลอดทั้งวัน พระเจ้าทรงบอกความลับของพระองค์แก่อับราฮัม และพระองค์ทรงบอกแก่ดาเนียล เปาโล พวกสาวก และสหายคนอื่นๆเช่นกัน เมื่อคุณอ่านพระคัมภีร์ หรือฟังเทศน์ หรือเทป อย่าลืมสิ่งที่คุณได้รับ แล้วก็ปล่อยผ่านไป แต่จงฝึกที่จะทบทวนสิ่งที่พระเจ้าตรัสมากเท่าใด คุณก็จะยิ่งเข้าใจความลับของชีวิตมากเท่านั้น ซึ่งคนจำนวนมากไม่เข้าใจ พระคัมภีร์กล่าวว่า มิตรภาพของพระเจ้าสงวนไว้สำหรับคนที่ยำเกรงพระองค์แก่พวกเขาเท่านั้น ที่พระองค์ทรงแจ้งความลับแห่งพระสัญญาของพระองค์ สดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบสี่ ในบทต่อไปเราจะดูเคล็ดลับอีกสี่ประการในการปลูกฝังมิตรภาพกับพระเจ้า แต่ไม่ต้องรอจนถึงพรุ่งนี้ จงเริ่มเสียตั้งแต่วันนี้ โดยการฝึกสนทนากับพระเจ้าตลอดเวลา และภาวนาใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์อย่างต่อเนื่อง การอธิษฐานเปิดโอกาสให้คุณพูดกับพระเจ้า การภาวนาใคร่ครวญเปิดโอกาสให้พระเจ้าตรัสกับคุณ ทั้งสองสิ่งนี้สำคัญต่อการเป็นสหายของพระเจ้า วันที่ สิบเอ็ด คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ พระเจ้าต้องการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ มิตรภาพของพระเจ้าสงวนไว้สำหรับคนที่ยำเกรงพระองค์ สดุดีบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ สิบสี่ คำถามสำหรับการพิจารณา ฉันจะทำสิ่งใดได้บ้าง เพื่อเตือนตัวเองให้คิดถึงพระเจ้าและสนทนากับพระองค์บ่อยขึ้นตลอดทั้งวัน